สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง เอส อี วี อี นะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับ คือผมจะมาสอนโหลดเกม Brothers in Arms 2นะครับ เนี่ยเกมนี้นะ เนี่ยวิธีโหลดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ ไปที่ Google พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ กด นี่ครับ ผมจะทิ้งลิงก์อันนี้แหละครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ มาอ้าว สมมตินะครับ สมมติว่าผมกดแล้วนะ ผมกดแล้ว ปุ๊บนะครับ ให้เราไปที่ ไปโหลด เราต้องไปแบบ มาตรงนี้ครับ โปรแกรมจัดการไฟล์นะครับ แล้วก็ เอ พี เค ถ้าไม่เห็นก็ ถ้าใครเป็นโทรศัพท์รุ่นสมัยใหม่นะครับ มันจะมีแบบนี้ครับ ไม่ติดตั้งครับ กับติดตั้งไว้นะครับ ให้เรากดตัวนี้ครับ แล้วกดติดตั้งนะครับ แต่ผมจะไม่ติดตั้งอีกนะ ผมจะแบบรอไปเลยนะ ไม่ใช่ดิ ผมจะไม่ติดตั้งอีกนะครับ ผมจะมาทำเพียงแค่นี้นะครับก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยว เพราะตอนเนี้ยมันเที่ยงคืนสามห้าแล้วครับ ผมขอนอนก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงผมมาทำแล้วก็มาเล่นให้ดูนะครับว่ามันเข้าเล่นได้จริงไหมนะครับ แค่นี้นะครับ